เมื่อเราไม่รู้สึกรัก เราจะ เครียด และเราจะรู้สึกมันเต็มไปด้วยความตึงเครียดและเริ่มน้ำมันไหลออกมา น้ำมันมันไหลออกมาจากถังน้ำมันของเราและในที่สุดเราจะหมดแรงและหมดกำลังใจ เราจะไปไม่ไหวแล้วเพราะเราไม่ได้รับความรัก การขาดความรักทำให้เกิดความเครียด การขาดความรักทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นคงภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า insecurity ไม่รู้สึกมั่นคงไม่เสถียร การขาดความรักทำให้เรากลัวว่าเราจะล้มเหลวเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไม การขาดความรักนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องพิสูจน์บางอย่างให้คนรู้ว่าฉันเก่ง ฉันสำเร็จ ฉันแน่ฉันสวยฉันรวย ทำไมล่ะครับเพราะมนุษย์ จะกลัวและเกิดความเครียดเมื่อรู้สึกไม่ถูกรัก นี่เป็นเหตุผลว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ในโลกนี้ถึงเครียดมาก เพราะมนุษย์ต้องการพึ่งพาความรักของมนุษย์คนอื่น ถ้าพี่น้องพึ่งพาความรักของมนุษย์คนอื่นรับรองพี่น้องเครียดแน่ๆ ภรรยาถ้าพี่น้องพึ่งพาความรักของสามีพี่น้องจะเครียด เพราะว่าสามีไม่สมบูรณ์อาจจะไม่ได้แสดงความรักเต็มที่กับพี่น้อง ถ้าพี่น้องพยายามแสวงหาความรักพึ่งพาความรักว่าตัวเองสำคัญแค่ไหนมีความมั่นคงแค่ไหนจากคุณพ่อคุณแม่จากเพื่อนร่วมงานหรือจากเจ้านายรับรองพี่น้องเครียดแน่ๆ เราไม่สามารถดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของความรักของคนอื่น แต่เมื่อเรามั่นใจ ว่าพระเจ้ารักเรามาก ไม่เคยเลิกรักเรา และความรักของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เมื่อนั้นนะครับ เรารู้สึกมีความมั่นคงในใจ มนุษย์เขาจะเดินหนีเราไปมนุษย์เขาจะต่อว่าเราเขาดูถูกเราเขาด่าเราเราก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่ามีผู้หนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลรักเรา และเมื่อเรามั่นใจในความรักของพระเจ้าเราก็จะไม่เครียดอีกต่อไปเพราะเรารู้ว่าพระเจ้ารักฉัน ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวพระเจ้าช่วยฉันเดี๋ยวพระเจ้าจะเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวพระเจ้าจะเปิดที่จอดรถให้ฉัน เดี๋ยวพระเจ้าจะให้งานฉันทำเดี๋ยวพระเจ้าจะ ปลดปล่อยฉันจากหนี้สินที่จะจ่ายหนี้ให้รัฐบาล พระเจ้าจะช่วยฉัน พอเรามั่นใจในความรักของพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าจะดูแลเราเราไม่ต้องเป็นทาส ของความคาดหวังของมนุษย์อีกต่อไปพอเรามาเป็นคริสเตียนเรารู้พระเจ้ารักเรานะเราไม่เดือดร้อนใจอีกต่อไป คนจะไม่รับเรา ขอโทษผมชอบตัวเองคุณไม่ชอบผมก็เรื่องคุณ พระเจ้ารักผม และผมก็ชอบตัวเองจบ